สวัสดีครับ วันนี้ก็จะมารีวิวเป็นตัวกล้อง Power Bank นะครับ ของร้าน SJ Gadget นะครับ จะเป็นภาพวิดีโอของตัว Power Bank นะครับ เดี๋ยววันนี้เราก็จะมาเป็นรีวิวนะครับ ตัววิดีโอถ่ายตอนกลางวันนะครับ ซึ่งตัวนี้มันสามารถถ่ายตอนกลางคืนได้ด้วย
ไม่เอากันแล้วใช่ไหมถ้วยจานไม่เอา